เอาล่ะ สวัสดีคนดูทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วัยชราวาโลในช่องของ JorJoy Channel กันนะครับ โดยที่วันนี้จอยจะพามาพบกับ agent คนใหม่คนที่ 21 แห่งเกม Valorant นะครับ Initiator สายโปเกมอน Master นะครับ Gekko ของเรานั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาชมสกิลด้วยความรวดเร็วนะคะ Let's go ไปดูกันเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันด้วย Signature Skill นะครับ สกิล E ของตัวละคร Gekko นะครับ Dizzy เป็นน้องตัวตุ่นสีฟ้านะคะ เมื่อทำการปาออก ไป
Dizzy's up top. Someone's there.
น้องจะทำการปาแฟลชใส่หน้าศัตรูที่เห็นน้องในระยะสายตานั่นเองนะครับ ซึ่งแฟลชของน้องเนี่ยจะเป็นแบบพิเศษ แบบแรกที่เกิดขึ้นในเกม Valorant คือไม่สามารถหันหลังหลบได้ค่ะ ปกติถ้าเกิดว่าเราเจอแฟลชของตัวละครอื่นเนี่ยนะ เวลาเราหันหลังหลบอะเราจะโดนแฟลชเป็นระยะเวลาที่สั้นลง แต่ว่าสกิล Dizzy เนี่ย ทุกระยะไม่ว่าคุณจะหันซ้ายหันขวาหันหน้าหันหลังเนี่ยคุณจะโดนระยะแฟลชเท่ากันหมดก็คือ 2 วินาทีนะครับ เดี๋ยวจะทำการสาธิตให้ดูว่า เวลาที่เราหันหลังให้น้องหรือว่าเราหันหน้าให้น้องเนี่ยต่างกันยังไง ไปดูกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะคะ ว่าการที่โดนแฟลชทั้งจากด้านหน้าหรือด้านหลังเนี่ยหน้าหายขาวพร้อมกันจริงหรือเปล่านะคะเดี๋ยวเราลองดูเราจอยจะปาน้องดิซี่ไปกลางวงเลยนะคะ
Dizzy's up. Dizzy has targets.
โอเค จะเห็นได้ว่าเนี่ยมันหายขาวพร้อมกันไม่ว่าจะถูกระยะไหนองศาไหนนั่นเองนะครับ ซึ่งแฟลชของเข้าดิซี่นะ มันจะแบบไม่สว่างวาบเหมือนพวกแฟลชของ Skye Yoru Breach Phoenix แต่ว่ามันจะเป็นการโดนบดบังทัศนวิสัยโดยที่น้องจะยิงน้ำยาใส่หน้าเรา แต่ว่ายังเห็นขอบอยู่นะ แต่ว่าตรงกลางนี่คือมองไม่ทะลุเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าแฟลชของน้องเป็นยังไงนะคะ อ่ะทดลองปาใส่หน้าตัวเองเลยแล้วกันปะ
Up you go. Somebody's there.
ก็จะประมาณนี้นะครับ มองไม่เห็นเลย เห็นแค่ขอบข้างๆ แค่นิดเดียวเท่านั้นเองนะ แล้วก็ทุกครั้งที่เราใช้สกิล Signature Skill นะครับ น้องจะมีระยะเวลาให้เราไปเก็บน้องเข้ากระเป๋าเนี่ยทั้งหมด 19 วินาทีนะครับ หลังจากที่จอยปาสกิลไปแล้วนะดิซี่จะกลายเป็นก้อนกลมๆสีฟ้านี้ค่ะ ซึ่งเราจะต้องมาเก็บน้องโดยการกด F ค้าง เหมือนการกด
There's my buddy.
เก็บ Ultimate Orb นั่นเองนะครับ ซึ่งหลังจากการเก็บน้องมาไว้ในตัวเนี่ย เราจะติด cooldown อีก 10 วินาทีค่ะ ก่อนที่จะใช้น้องได้ใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจอยทำการทดลองแล้วนะครับ ปากี่ครั้งในรอบของราวนั้นๆก็ได้ค่ะตราบใดที่เรายังสามารถปาแล้วไปเก็บปาแล้วไปเก็บได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าก็ดูจังหวะการเก็บกันดีๆหน่อยละกันใช้ระยะเวลาค่อนข้างน่ากลัวอยู่ มีโอกาสโดนยิงฟรีได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูสกิลต่อไปกันดีกว่า โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันด้วยสกิลที่ 2 นะคะ สกิล C Most Peace นะครับ ซึ่งมีความสามารถคล้าย Molly ของ Brimstone แต่ว่าความรุนแรงนั้นมหาโหดกว่ากันเยอะค่ะ ซื้อได้ 1 ครั้งต่อราว และไม่สามารถเก็บมาใช้ใหม่ได้นะครับ ราคา
Saw you, Mosh.
150 ปาออกไปค่ะ Mosh Pit เนี่ยนะ ก็คือจะนับถอยหลัง 4 วินาทีหลังจากที่สร้างพื้นที่สีเขียวนะครับ เมื่อครบ 4 วิจะทำการระเบิด โดยการระเบิดของน้องเนี่ยจะเป็นการระเบิดแบบตุ๊กๆๆซึ่ง damage ในแต่ละฮิตเนี่ยนะรวมกันเกิน 150 แน่นอนค่ะ เพราะว่าตัวละครที่ยืนอยู่ตรงสีแดงที่เป็นหุ่นเนี่ยนะครับ จะทำการใส่เกราะให้ ซึ่งก็ต้องทำ damage เนี่ยอย่างน้อย 150 มันถึงจะหายไป ซึ่งจะเห็นได้ว่ามันหายไปนะครับ ไม่ว่าจะอยู่กลางวงขอบวง ยกเว้นตรงขอบสีเขียวปลายๆวงจริง ซึ่งอาจจะ damage ไม่ถึงค่ะ บอกเลยว่าเป็น skill ที่ ถ้าใช้ combo กับ skill ที่หยุดการเคลื่อนไหวอันอื่นแล้วก็ งามไส้แน่นอนถึงตายแน่ๆค่ะ โอเค เรามาถึง skill Q น้อง Wingman สุดน่ารักนะครับ ราคา 300 บอกเลยว่าน้องความสามารถเกิน 300 แน่นอนค่ะ ไม่ว่าจะ plant spike กู้ spike หรือว่า stun ใส่ศัตรูนั่นเอง และที่สำคัญน้องน่ารักมาก บอกเลยว่าน้องน่ารักฝุดๆ และความสามารถของน้องนั้นค่อนข้างจะอเนกประสงค์นะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยมีระยะการเดินถึง 30 เมตร หลังจากที่จอยไปทดลองปล่อยน้องให้วิ่งตรงๆมา แต่ว่า น้องจะมองเห็นศัตรูไม่ได้ น้องจะวิ่งทำการเข้าใส่ทันทีนะครับ แล้วก็ระยะการมองเห็นศัตรูของน้องเนี่ยค่อนข้างจะกว้างมากๆ เกือบ 90 องศา เรียกได้ว่าถ้าเกิดว่าปล่อยไปแล้วน้องเห็นเราอยู่ในระยะสายตาที่ไม่เกิน 90 องศาแนวตั้งฉากนี้นะ น้องจะพุ่งเข้าใส่ทันที ข้อเสียคือน้องอ่ะสามารถเสียชีวิตได้จากการโดนยิงนั่นเอง แต่จอยังไม่ทราบนะคะว่าเลือดน้องเท่าไหร่ แล้วก็การ stun ของน้องเนี่ยจะเป็นทรงกรวยนะครับ หลังจากที่คนแรกเดินไปแล้วเนี่ย คนข้างหลังก็โดนด้วยแน่นอน ถ้าเกิด มันจะเป็นแบบกรวยออกไปอย่างนี้นะ มันจะกว้างขึ้น มุ่ง แล้วก็หลังจากที่น้องเห็นเราเนี่ย ก่อนที่จะทำการ stun น่ะ จะใช้เวลาประมาณ 1 วินาที แล้วก็ติด stun 2 วินาทีนะครับสำหรับน้อง Wingman แล้วก็ความสามารถของน้องในการ plant และกู้ spike นะครับ ก็จะทำเหมือน น้องเป็น agent ทั่วไปคนหนึ่งเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาของน้องเป็นยังไงหลังจากที่ plant spike นะคะ โอเค เรามาถึงช่วงทดลองใช้น้อง Wingman กันนะครับ ตามที่จอยบอกกล่าวไปก็คือ ถ้าปล่อยน้องไปวิ่งตรงๆเนี่ย น้อง จะ
Go get him, buddy.
สามารถวิ่งเป็นระยะ ทาง 30 เมตรค่ะ อาจจะลองติ๊กแล้วก็เดิน
Right there.
ชิดผนังฝั่งนี้นะครับ ถ้าน้องวิ่งเฉยๆเนี่ยระยะไกลประมาณ 30-31 เมตรเลยด้วยซ้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเอาน้องมาใช้ในการ plant spike จะไกลถึงกี่ เมตรกันเรามาดูกันได้นะคะ
You did good.
เราอยู่อีกด้านหนึ่งของ site Pearl เลยนะ แล้วจอยก็ลองติ๊กตรงนู้น ดู
Right there.
site B สุด site 56 เมตรค่ะ กด skill Wingman ขึ้นมา แล้วก็ คลิกขวาเพื่อบอกให้น้อง Wingman วิ่งไป plant นะครับ ซึ่งมันเกิน 30 เมตร ดูว่าน้องจะสามารถทำได้หรือเปล่า
Wingman's gonna plant spike.
Wingman gonna plant spike แต่น้องวิ่งดังมากเลยอุกอักอุกอักอุกอักเกิน 30 เมตรแน่ๆล่ะ
Spike planted. Thanks, Wings.
Oh my god
Right there. There's my buddy. Right there.
อยากรู้ว่ากี่เมตรนะครับ เราลองทดสอบกันดูหน่อย อ่ะ
Right there.
50 เมตร พระเจ้าช่วย เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าน้องวิ่งเฉยๆเนี่ยคือ 30 เมตรนะครับ แต่ถ้าน้องวิ่งไป plant spike คือสามารถเป็นระยะสูงสุดกลายเป็น 50 เมตรได้ ฉะนั้นจอยก็เลยไม่แน่ใจแล้วถ้าเกิดว่าน้องเห็นคนแล้ววิ่งใส่น้องอาจจะวิ่งตามไปถึง 50 เมตรเหมือนกับที่ plant spike หรือเปล่า รวมถึงการ defuse spike ด้วยนะครับ หรือการกู้ spike อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเช่นกัน เราต้องติดตามกันอีกทีหนึ่งว่าใช้จริงจะเป็นยังไง นะคะทุกคนแต่เอาเป็นว่าน้อง Wingman คือน่ารักสุดๆเลยล่ะ ทุกวัง โอเค skill สุดท้ายนะครับ Thrash Ultimate Skill ของ Gekko ต้องใช้ทั้งหมด 7 Ultimate Orb ในการเก็บค่ะ เพื่อใช้น้องปลาดุกตัวน้อยตัวนี้ ซึ่งความสามารถของน้องนั้นน่ารักมากๆกันเลยทีเดียวนะคะก็คือถ้าน้องกระโจนใส่ใครน้องจะทำการปลดอาวุธเหมือนกับ Ultimate ของ Killjoy แต่เราสามารถบังคับน้องได้เหมือนหมาของ Skye โดยที่มันเร็วกว่ามากนะครับจะใช้ให้ดูนะ แต่ว่าจอยจะแค่วิ่งเล่น
It's all you, little homie.
ให้คนดูดูความเร็วกันเลย แล้วน้องดิฟได้ไกลมากค่ะ
She's all done running.
ถ้าเกิดว่าโดนเข้าไปเนี่ยจะทำการปลดอาวุธคุณเป็นเวลา 6 วินาที และข้อสำคัญที่คุณจะต้องไม่พลาดก็คือ
She's going again.
มันจะโดนตัวคุณเองและเพื่อนร่วมทีมของคุณด้วยเช่นกันค่ะ
Fresh hit him. It's all you, little homie.
นี่ มันโดนตัวเองได้นะคะ รวมถึงเพื่อนร่วมทีมของคุณก็เช่นกันค่ะ คลิกซ้ายกระโดดกรุณาดูให้ดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ Ultimate Orb เนี่ย เก็บ 7 ลูก ปกติคนอื่นเขาใช้ได้แค่ 1 ครั้งนะครับ skill Ultimate แต่ skill Ultimate ของตัวละคร Gekko นะครับ Thrash ถ้าใช้ไปแล้วสามารถเก็บน้องขึ้นมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่งในราวนั้นๆค่ะ เท่ากับสามารถใช้ ulti ได้ 2 รอบ ซึ่งจอยก็รอดูอยู่เหมือนกันนะครับ หลังจากที่เขาเปิดตัวเนี่ยเขาจะแก้ไขให้เหลือแค่ครั้งเดียวหรือเปล่า เพราะจอยรู้สึกว่ามันโกงมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเขาให้ใช้ 2 ครั้ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามารอติดตามกันดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ว่าจะให้ใช้แค่ 1 ครั้งหรือ 2 ครั้ง แต่ไม่ว่าไงมันก็ โกงมากโกงน้อยแค่นั้นแหละทุกคน สุดยอดเลย สมกับเป็นโปเกมอน master คนใหม่ของเกม Valorant จริงๆ โอเค จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว skill ตัวละคร Gekko คนที่ 21 ของเกม Valorant นะครับ Initiator สายสรรพสัตว์โปเกมอน master ไม่ว่าคุณจะเรียกว่าอะไรก็ตาม แต่เอาเป็นว่าเขามีความสามารถที่ค่อนข้างจะน่าเกรงขามมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะต้องรอดูในการใช้จริงอีกทีนึงนะครับ ว่าเหล่าสรรพสัตว์ของตัวละคร Gekko เนี่ยน้องเปราะบางแค่ไหนในความเห็นจอยนะ ถ้าเกิดว่าน้องเลือดน้อยมากยิงแค่เม็ดเดียวก็แตกแล้วเนี่ยก็น่าจะใช้ยากอยู่ละเอาเป็นว่าใครที่สังเกตเห็นนะครับว่าจอยใช้ skin ใหม่ที่ยังไม่เข้าตัวเกม Valorant นะครับ โอนิ 2.0 ดาบคาตานะสุดเท่ สามารถกดไลค์กดติดตามเพจ JorJoy หรือช่องทาง YouTube ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมาในคลิปต่อไปแน่นอนกับการรีวิว skin โอนิ 2.0 และ Battle Pass ใน act ต่อไปนะครับยังไงก็ตามหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณไม่มากก็น้อย ถ้าเกิดว่าถูกใจก็อย่าลืมกระทืบไลค์กระทืบแชร์ให้กันหน่อยนะครับผมไปละสำหรับการรีวิว Gekko จบแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมนะคะบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า